ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่สนามสุรคุณแห่งนี้ครับก็จะเป็นเกมอุ่นเครื่องครับ ระหว่างทีมเจ้าบ้านสโมสร ภูเก็ต เอฟ ซี จะพบกับตรัง เอฟ ซี ซึ่งเจ้าบ้านตอนนี้นั้นก็ลงอบอุ่นกล้ามเนื้อครับ ก็ถือว่าปีนี้นั้นเต็มสูบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้รักษาประตู นินูรุดดิน มิ เดอร์ฮะครับจากปัตตานี เอฟ ซี ตำแหน่ง goalkeeper แล้วก็ defense กฤษดาสาแก้วครับจากการท่าเรือ ดูดูครับจากโอสถสภา บี จี ส่งเข้า บี จี บางกอกกลางครับก็เป็นทางด้านของ นั่นก็เป็นเบื้องต้นที่ทีมตรังนั้นจะต้องฟูลทีมกันขึ้นมาใหม่ นักเตะต่างชาติที่ฟูเข้ามานั้นก็เป็นทางด้านหมายเลขเจ็ด อูมาอูมาเอ็กเดอร์เมนนะครับอูมาเอ็กเดอร์ แล้วก็หมายเลขแปดซาอินวอน หมายเลขยี่สิบ นิชูบาเชอโรบี หมายเลขยี่สิบเอ็ด เบง เบงเอเบล หมายเลขยี่สิบหก
แล้วเมื่อกี้ได้สัญญาณจากกรรมการตัดสินในสนามนะครับ และต่อจากนี้ไปครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันอุ่นเครื่องระหว่างภูเก็ต เอฟ ซี กับตรัง เอฟ ซี ครับ สำหรับทีมภูเก็ต เอฟ ซี นั้นนะครับเจ้าเบิ้มนนทพันธ์เจียนสถาวงศ์นะครับเป็นกัปตันทีม
ก็วันนี้ทีมเจ้าบ้านภูเก็ต เอฟ ซี นั้นอยู่ในเสื้อสีเขียวกางเกงสีดำถุงเท้าสีดำก็ชุดแข่งในนามเจ้าบ้านครับส่วนทีมเยือนตรัง เอฟ ซี ครับเสื้อสีฟ้ากางเกงสีฟ้าถุงเท้าสีดำคณะผู้ตัดสินนั้นก็จาก สมาคม กีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับก็เป็นโควต้าของทีมจังหวัดภูเก็ตที่มีตำแหน่งหน้าที่ที่จะไปตัดสินฟุตบอลดิวิชั่นสองในโซนภาคใต้ ผู้ตัดสินในสนามตอนนี้นั้นก็เป็นอาจารย์สมจิตแม่งช่วยนะครับ ก็ ปัจจุบันนั้นขึ้นจากผู้ตัดสินเป็นผู้ควบคุมผู้ตัดสินนะครับในโซนภาคใต้ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งครับคุณเอกพงศ์สุวประพันธ์นี่ก็ดีกรีตัดสินในฟุตบอลดิวิชั่นสองผู้ช่วยผู้ตัดสินท่านที่สองครับอาจารย์อัศนัยเพชรฉุย นะครับนี่ก็ตัดสินในฟุตบอลดิวิชั่นสองเช่นกันแต่ก็ต้องรอเช็ ความพร้อมในช่วงกุมภาพันธ์นี้ครับจะต้องไปฟัดเลกันอีกครั้งปีต่อปีแล้วก็อีกหนึ่งท่านครับผู้ตัดสินก็อาจารย์นิกูลทองเปลวครับหนึ่งในสี่ของทีมงานผู้ตัดสินของจังหวัดภูเก็ตรูป ดูพี่อำนวยชัดเจนจริงโทรศัพท์เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วโลกครับของแกสโลแกนแก เข้ามาอยู่ภูเก็ตนั้นตั้งแต่ปี สองพันสิบ ครับยุคอาจารย์อาหารทรงงามทรัพย์ แล้วก็โค้ชคนใหม่ครับท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชภูเก็ต เอฟ ซี ด้วยครับโค้ชพนิพลเกิดแย้มครับ หรือว่าพี่ชูนะฮะแล้วก็อีกคนครับพี่เจี๊ยบคุณทรงพลสิทธิโอสถ ทีมงานฝ่ายสตาฟของสโมสรภูเก็ต เอฟ ซี เป็นพิเศษ ต่อมาก็เป็นทางวุฒิพงศ์สิทธิธนกิจคู่ซีของเนนาบี้ทานซิเวเตอร์ครับยืนเป็นตำแหน่งเซนเตอร์คู่สวมหมายเลขยี่สิบเหมือนเดิมนนทพันธ์เจียนสถาวงศ์ปีนี้นั้นมาใส่หมายเลขสิบสองชั่วคราวชั่วคราวนะครับเพราะว่าไซส์เสื้อนั้นหาตัวเล็กไม่ได้มาติดกับหมายเลขสิบสองพอดี หมายเลขสิบหกครับเป็นทางสกริยะกอและครับจากปัตตานี เอฟ ซี หมายเลขยี่สิบเจ็ดตำแหน่งผู้รักษาประตูกำพลปฐมอัครกุล ยามีสุขครับหมายเลขเจ็ดดูมาหมายเลขสิบอานนท์อานนท์ปานมีทอง หมายเลขสิบสามเจษดาขวัญตาหาหมายเลขสิบหกธนวัฒน์ เจ้ยชุมหมายเลขสิบเจ็ดเอกราชปั้นแก้วตำแหน่งผู้รักษาประตูหมายเลขสิบแปดครับ พลพัฒน์ ที่ ขึ้นทางด้านซ้ายยังเจาะไม่ได้ครับขึ้นกันมากฤษดาสาแก้วอีกครั้ง ลองวางบอลยาวครับตำแหน่งพาบอลขึ้นมาเจาะทางริมเส้นทางด้านกลางขวาโอ้โหบอลเฉลบเร็วไปหน่อยครับจังหวะตักออกมามุมมันดีด้วยครับวางมาที่จอร์จี้ครับสปีดต้นขึ้นมาแต่ก็บอลนั้นตำแหน่งก็ไม่ได้ฟาวครับลูกทุ่มเป็นของธวัชชัย พลิกเข้ามายังเปิดไม่ได้ครับ ทางวูมาวูมาตัวเล็กแต่คล่องครับเจาะตัดกลางมาพลิกลูกนี้พื้นที่ลึกไปหน่อยครับ อืมก็เป็นจังหวะอ่านเกมโดยผู้รักษาประตูของทีมเจ้าบ้านกำพลปฐมอัครกุล ไม่ฝืนธรรมชาติครับเอารูปเกมเป็นหลัก วุฒิพงศ์สิทธิธนกิจ ออกไปที่กฤษดาสาแก้วครับบอลสั้นให้มาที่ทางยากินกฤษดา ลูกนี้น้ำหนักแรงไปหน่อยครับผู้รักษาประตูปล่อยบอลออกสบายเลยครับทาง พลพัฒน์ เทียน จอร์จี้ตัดบอลได้ให้มาจังหวะโอ้โหจักรยานอากาศโซ่หลุดเสียก่อนแล้วดูลูกนี้มาชนะ โอ้โหเซนเตอร์ตัวสุดท้ายครับทางทัชกรนี่เกือบโดนลงโทษเสียแล้วครับชงเกมขึ้นมาสวนมาทางด้านกับซ้ายยากินสับขาขาอยู่กับตัวให้ขึ้นมานนทพันธ์วางมาหน้าปากประตูนี้เคลียร์ วุฒิพงศ์ วางหนักครั้งแรกเลยครับเติมขึ้นมาสกริยากรแรก ทีเด็ดเลยครับน้ำหนักแรงไปหน่อยครับวุฒิพงศ์สิทธิธนกิจ โอ้ต้องบอก ยากิน ดูมอง พลิกมาแดนกลางชนะ สไลด์ลูกนี้ยังอยู่ครับชนะด้านขวาว่างโล่งๆเติมขึ้นมาสกริยากรแรกแต่งบอลหนึ่งจังหวะยกพิกัดเบิ้ลมาหน้าปากประตูทางเส้นหกหลาผ่านได้ ลูกทุ่มกลับมาสกริยากรแรกกฤษดาสาแก้ว กรพงศ์ หาตัวชิ่งแล้วครับสกริยา นี่จากปัตตานีเอฟซีครับลูกนี้จ่ายบอลอ่านขาดไปหน่อยครับทะลักออกเส้นหลังไป หาบอลมาทางด้านซ้ายครับมีตัวทีเด็ดทางฮูมา คล่องจริงๆครับฮูมา กรพงศ์จรุนพงศ์สไลด์ที่บอลครับ กรพงศ์ จอร์จี้ ตัดเข้ากลางไปลูกนี้ครับฝากไปที่ทางตัวดูมง แล้วสไลด์มาจอร์จี้ธนิพลเกิดเลี้ยงก็ลงมาใส่รายละเอียดให้กับทางตัวริมเส้นทางด้านกาบขวาของ ทีมเจ้าบ้านครับจอร์จี้ เบิ้ลบอลทูฝากเราเข้ามา ที่มีตัวตามประกบเป็นกฤษดาสาแก้ว เบิ้ลเข้ามาโจมตีขึ้นมาทางเส้นทางด้านกาบขวาโยกตัดเข้าในเท้าซ้ายสั่นลูกนี้โอ้โหว่าตาข่ายสั่นครับแต่ไม่ตรงกรอบพระเจ้า เบิ้ลออกมาตัวจีนะ อูมาเบิ้ลติดทัดบอลจอจี้ออกเส้นข้างไป นี่ก็กระตุ้นเพื่อนนะครับจอจี้ บอกเอ้ยเอาหน่อยว่าเฮ้ย ทางเกมออกมา สกริยากรแรกกรพรหมจรุนพงศ์โอ้โหให้มาลูกนี้ต้องเรียกอาจารย์ เนนบี้ดูมอง จอจี้ พลิกสามร้อยสิบองศามีฟาวก่อน ทางมาเนี่ย แกเหลี่ยมจริงๆกรพรหม วุฒิพงศ์สิทธิธนกิจ นนทพันธ์เจนสถาวงศ์ ชนะเบิร์นบอลทูมาลูกนี้ เสียการครอบครองบอลไปอยากกินดึงจังหวะเอาไว้ ฝากมาที่กฤษดาสาแก้วกฤษดา วางออกไปที่ชนะสนวิเศษชนะจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งชนะต้องรอเพื่อนครับดีเลยและฝากคืนกลับมาจากกินเบิ้ลไปจะให้ดูมองครับยังสกัดไว้ได้เจษฎาสุดท้ายเป็นบอลออกเส้นข้างไปครั้ง ฟรีคิกระยะนี้ครับลึกมาหน้าปากประตูครับ ตรงกรอบแล้วก็ตรงตัวชู ตรังเอฟซีสวนขึ้นมาครับที่เคมเดโฟ ยิงไกลจังหวะนี้มาเสาหนึ่งเลยครับกำพล ปั่นเกมออกมาลูกนี้เกี่ยวบอลจังหวะหน้าทะลักไปหน่อยครับอืมเนี่ยนี่ทาซิเมเตอร์กับกำพลอืมเข้าใจกันคลาดเคลื่อนครับ แต่เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายของตรังเอฟซีอูมาให้มาสวยด้วยอูมาออกมาที่ธวัชชัยธวัชชัยซ้ายธรรมชาติตั้งกลับเข้ามาใหม่วนกลับมาอูมาเอ็กแถวสองลูกนี้ทำชิงมาอูมาเอ็กเข้าเท้าซ้ายปบโยกปิดมุมสนิทก่อนพรมเคลียร์ขาขวานั้นปั่นเลยครับ วางมาหวาดเสียวด้วยทัดบอลบล็อกมายังเคลียร์ไม่ได้เดนบี้บางพื้นที่เอาไว้แล้วก็จังหวะแถวสองอ่ะแก้ต่างออกมาดูมงมาเปิ้ลบอลเบาไปหน่อยครับยากินยังมาช่วยไม่ได้เบิ้ลออกมาดูมงบอลสุดท้ายหนักไปแล้วครับตรังเอฟซีบล็อกบอลมายากินสวนทางด้านกาซ้ายอ่ะมีพื้นที่ดีเลบอลมาที่ดูมงออกไปที่ยากินตัวแดนหน้าลูกนี้อ่ะครับยากินโยกเข้าเท้าขวาปั่นมาจอจี้มงลูกนี้โอ้โห ตรังนั้นขึงกำลังเอาไว้อ่ะเสียบอลครับ ยังได้อยู่ที่ ดูมองยากินนนทพันธ์เบิ้ลบอลทูออกมาหน้าปากประตูนี้ยังมงไม่ได้นิชู แถวสองได้สัมผัสบอลหรือเปล่า ทางกฤษดาสาแก้วไม่ได้โอ้เจอเตะซะก่อนนึง ยังมาคาบลูกคาบดอกแล้วเพียงพลั้งเลย ดูมองปั่นมาทางเสาหนึ่งครับมาช็อตทิ้งออกมาได้ กฤษดาสาแก้ว ลูกนี้ยังสกัดไว้ได้สกัดยากรและ วางบอลแล้วครับกฤษดาสาแก้วน้ำหนักพิกัดทิศทางได้หมดเลยครับเกี่ยวบอลมาสวยหาตัว rebound แล้วครับแล้วจบด้วยการยิงตัวโอ้โหว่าบอลไปติดเซฟและซ้ายจอกี้ยิงโอ้โห ว่าเป็นการยิงเลือกทางเรียบเติมทางด้านกราบซ้ายดูมงแพ็กแดนกลางครับหาตัวสนับสนุนดูมงล็อกกลับเข้ามาแข็งแกร่งมาดูมงเข้าเท้าขวาไหลมากรพรมกรพรมเบิร์นบอลทูบอลทะลักออกมาลูกโอ้โห ว่าเหลือเชื่อที่ชนะชนะสนวิเศษ ดูมง นิชูสกัดบอลไม่ได้ไปเข้าทางทีมเจ้าบ้านครับยิงเลยครับโอ้โห ว่าดูครับนี่ลูกยิงแล้วไปโดนคานครับลูกยิงไกลระยะมอง ดูมองลั่นแล้วครับดูโอ้บ้านแล้วครับสมาธิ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 ราชุปะฮิโรวะเยโรเย่ โอเค นี่ก็เข้าตามกตินี่ชัดเจนครับฉุดกระชากลากดึงหน่วงเหนี่ยวตามกติกา โอ้โห ลาดูมอง เอาซะเอาซะแหกเลยเอาซะเกมหยุดเลยจังหวะไม่รู้จะคว้าอะไรแล้วครับเดี๋ยวก็กลัวเจ็บจับได้ที่เสื้อพอดี เอาเส้นเส้นได้ลั่นเลยครับ นี่ คนที่เดินไป แล้วก็นิรันดร์พันทองมาดูลูกสูตรของตรังเอฟซีครับยิงลูกนี้ไส้แตกเลยครับโอ้โห ว่าหลังเท้าครับอ่านิชุ นี่ครับ อูมาเอ็กเจอกับคิงเปยาโกแล แกล้วนนี่ครับกับลูกทุ่มเนี่ยแกไม่ใช่ทำเองครับสองสามครั้งแล้ว วางมาทางเสาเอกครับแถวสองได้โอกาสยิงลูกนี้ตอกอ้าว ไอ้ยัน หมดเวลาเลยครับโมโห โอ้โห ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือดังๆหนึ่งครั้งครับ ยิงยังไงก็ได้ครับเป็นประตูแล้วก็ว่ายิงเข้าอะไรครับแต่ลูกเมื่อสักครู่บรรยายไม่ถูกครับเป็นลูกแทงเดือยหรือตอกส้นครับ โอ้โห อ่าท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งครับ ช่วงครึ่งหลังเป็นทางทีมเยือนครับได้เปิดเริ่มเกมก่อน อูมาเอ็กอูมาเอ็กเข้าเท้าขวาล็อกตอกส้นเนดาบี้ไหลมาตั้งโป๊ะยิงลูกนี้โอ้โห มาสิบเก้าหลาโดยประมาณครับจะจบด้วยการยิงโดยกัปตันทีมอัญญา เจาะออกไปอ่ะครับแลกออกไปไม่ล้ำหน้าด้วยครับโจมตีขึ้นมาเคนเดโฟเคนเดโฟชั่งน้ำหนักมาทางสองหนึ่งติดเจ้าไอ้ครับกำพลปฐมก็เป็นทางจอร์จี้แล้วก็ หมายเลขสิบเอ็ดเป็นทางดูดูครับจากโอสถสภาเต็กอิงหมิว แล้วก็หมายเลขสอง ให้มาลูกนี้ทำชิงมาสวยครับอานนท์เบิ้ลแถวสองจริงเลยครับทางสองหนึ่งจับบอลอีกครั้งทางด้านดูมองสอดกลับมานิรันดร์นิรันดร์พันทองโยกลูกนี้ล้มลงไป ต้องปรับเปลี่ยนเหมือนกันครับทีมตรัง เอฟซี ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันทำมาหากิน วางมาที่เจษฎาเจษฎาเสียท่าครับบอลไปติดดูมองติดสูบออกมาเลือกมาทางด้านกลางซ้ายนะวางมาที่ดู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 จี้เข้ามาโยกแล้วมีตัวสนับสนุนออกมาทางด้านนิรันดร์พันทองครับนิรันดร์ต้องดีเลย์เกมรอเพื่อนฝูงครับนิรันดร์ยกมาทางเสาไกลจังหวะนี้บอลเส้นกระจกครับโอ้โห กระโดดไปเลยครับทางจุมงเล่นแต่ก็ผู้รักษาประตูครับจังหวะอ่านลูกเตะจากมุม จุมงนนทพันธ์จ่ายมงลูก โอ้โหจังหวะเล่นพื้นที่แค่ดูจังหวะเข้าทำเพิ่มเติมมากขึ้นของทั้งคู่ครับหลังจากศึกษาในช่วงครึ่งแรกและโอกาสของทีมตรังเอฟซีเบิร์นฝากไปวิจบไม่ได้ครับ อูมาเอ็ก ลูกนี้ครับชุนบอล ล็อกกลับเข้ามาครับดูมองทิ้งออกไปพื้นที่ตรงนี้มีจังหวะเลยครับออกไปที่ดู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 ล็อกกลับเข้ามาสวยครับมีจังหวะโยกกลับเข้ามาดูเพื่อนฝูงสมาธิแก้มงลูกโอ้โห มาดูครับแย่งมงทางเสาหนึ่งเลยครับ โอ้โหเป็นทางชนะสนวิเศษครับ นนทพันธ์เจนสาวงศ์ วางเข้าเข้ามาดูแม่ดูดู โอ้ยวางตัวไม่ดีครับทางดูดูกาจะรีบาวแล้วมาอุไมอีกครั้งหนึ่งเลือกมาแดนกลางนะครับมีจังหวะเอกราชยิงเป็นอีกครั้งครับแล้วซ้ำลูกนี้ไม่ตรงกรอบ และมีการ เบงเนเบลมาทางสุภชัย เปลี่ยนมาทางด้านกลางขวายกมือเรียกเลยปัญญามีสุขเกี่ยวบอลมาสวยชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ครับทิ้งมาแล้วบอลเล่ตามมาเลยโอ้โห ว่าดูครับกำพลปฐมอภกุลครับ โอ้ เตะมุมเปิดขึ้นมาได้มุมเหมือนกันส้มหล่นมาจับหนึ่งจังหวะเพื่อความชัวร์และสาดเข้าไปหน้าปากประตูแถวสองยิงโอ้โห ยังเลือกเปิดไม่ได้โอ้โหดูความคล่องตัวแม็กสอดไปสองยังได้อยู่ที่เขาเบิร์นมาแถวสองเก็บตกไม่ได้ วุฒิพงศ์ทิ้งบอลยาวครับตัวสไตรเกอร์แดนหน้าครับเป้าหมายที่ดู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 เกี่ยวบอลลงพื้นสามต่อหนึ่งเลือกวิธีสุดท้ายยิงเลยครับ เกือบยี่สิบครั้งสี่ทำงานต่อและสอดขึ้นมาไม่ล้ำหน้าด้วยครับฮะเกมเจาะขึ้นมาเกมเดโปยิงปาดมาโอ้โหดู ว่าบอกไม่ถูกว่าหรือจะยิงหรือจะผ่านครับหมายเลขสิบเก้าครับทางด้านปิติพัฒน์ไกรทอง ดูมอง เสียบอลเหมือนกันดูมองแล้วเจอพื้นที่รั่วทางด้านกลางซ้ายครับมาให้ตัวเป้าหมายอูมาเอ็กอูมาเอ็กโยกเข้าเท้าขวาลูกนี้ มา มา ปั๊บเรียบร้อย นี่พุ่งเหลา ด้วย ได้ตังค์กันเป็นแถวแถว เดินขึ้นมา ชนะสมิเศษ ได้เปรียบครับส่งไปที่ลานมันทองน้ำหนักเปิดมาลูกโอ้โหเส้นหกหลาเลยแต่ตัวสกัดกั้นตัวท้ายเป็นทัชกรจูมลีครับมงทิ้ง ภูเก็ตเอฟซีวางมาจุดเป้าหมายสกัดไม่ได้ แถวสองครับชุดบอสจับยิงลงมาฉลับซะก่อนมาเนี่ยมีตัวบีบเร็วครับทำให้จังหวะเข้าทำนั้นต้องเพิ่มความเร็วสุธี ไม่ถึงดูดู แล้วก็ผู้ตัดสินครับก็สัญญาณจบเกมครับท่านผู้ชมครับ ฟุตบอลนัดกระชับมิตรวันนี้ครับคู่ระหว่างภูเก็ตเอฟซีครับพบกับตรังเอฟซีลงเอยจบกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกๆท่านครับที่